ความเดิมตอนที่แล้วเล่ากีเสียชีวิตครับเกงจิ๋วตกเป็นของกลางระหว่างฝ่ายเล่าปี่กับซุนกวนแน่นอนครับว่าทางซุนกวนก็ต้องทวงคืนส่วนทางเล่าปี่ก็ชัดเจนครับว่าจะต้องรักษาเอาไว้ให้จงได้3 เดือนที่ผ่านมาจิวยี่ฝึกทหารเพื่อที่จะบุกไปกวาดล้างฝ่ายเล่าปี่และยึดเอาเกงจิ๋วคืนมาซึ่งจิวยี่นะครับก็ได้ออกคำสั่งให้เรียกรวมพลจากปาหลิงเป็นทัพบกจำนวนกว่า 30,000 และทัพเรืออีก 50,000 จิวยี่ตอนนี้กลับมารับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ตามเดิมจึงอ้างว่าตนเป็นแม่ทัพใหญ่สามารถออกคำสั่งได้ในทันทีซ้ำยังบอกว่าตนเนี่ยมีนิสัยชอบทำตามความคิดของตัวเองอยู่แล้วบางครั้งก็เลยไม่ค่อยจะฟังนายท่านซุนกวนสักเท่าไหร่โลซกห้ามไม่ได้ก็หงุดหงิดมากครับจิวยี่เห็นท่าทีโลซกที่กระวนกระวายก็หัวเราะเพราะแค่แกล้งหยอกเล่นเท่านั้นจิวยี่บอกว่ากับเล่าปี่ยังไงก็ต้องรบกันแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รบกันง่ายๆหรอกเพราะว่ายังไม่มีโอกาสที่เหมาะสมโลซกฟังแล้วก็เย็นลงครับจิวยี่อธิบายว่าที่ส่งทหารไปตีเกงจิ๋วนั้นเป็นแค่แผนตบตาเพราะฝ่ายขงเบ้งคิดว่ากังตังเราไม่กล้ารบก็เลยจะส่งทหารไปชุดใหญ่เพื่อให้ฝ่ายนั้นรู้ว่าทางเราก็ยอมหักไม่ยอมงอเช่นกันการที่จะรับมือกับคนแบบขงเบ้งใช้แค่การเจรจาไม่มีประโยชน์เพราะคนชอบใช้คารมเอาชนะผู้อื่นอย่างขงเบ้งต้องใช้กำลังเข้าปราบถึงจะเอาชนะได้เพราะจิวยี่คิดว่าถ้าจะไปโต้วาทีกับขงเบ้งเนี่ยแค่คิดก็แพ้ไปแล้วครับโลซกไปทวงก็เสียเวลาเปล่าซึ่งส่วนหนึ่งมันก็จริงครับเพราะยังไงขงเบ้งก็มีข้ออ้างที่สมเหตุสมผลยกมาพูดได้เสมอนั่นแหละจิวยี่รู้ว่าโลซกจะไปเจรจาครับก็เลยจะถืออาวุธเป็นเบื้องหลังให้ซึ่งจะทำให้การเจรจาของโลซกมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกโลซกขอบคุณจิวยี่ที่คอยสนับสนุนอย่างน้อยถ้าไม่ได้เกงจิ๋วคืนก็ต้องทำให้ฝ่ายเล่าปี่รู้ว่าติดค้างทางกังตังอยู่และยิ่งทวงเวลานานเท่าไหร่ก็จะยิ่งต้องชดใช้มากขึ้นเท่านั้นโลซกฟังจิวยี่คิดได้แบบนี้นะครับก็สบายใจขึ้นมากพอสบายใจก็มีพลังใจในการที่จะไปทำงานใหญ่จึงบอกว่าจะขอออกเดินทางไปเดี๋ยวนี้เลยพอรุ่งสางก็จะได้เข้าเขตเกงจิ๋วในทันทีคือโลซกรีบมากครับถึงขนาดที่จิวยี่เป็นทหารยังถามเลยว่าไม่เหนื่อยบ้างหรือยังไงแล้วโลซกนะครับก็เดินทางมาถึงที่เกงจิ๋วเพื่อคารวะศพของคุณชายเล่ากีแล้วโลซกก็ทวงถามเรื่องเกงจิ๋วก็ตามที่เล่าปี่เคยรับปากเอาไว้นั่นแหละครับทางเล่าปี่ขอยืดเวลาออกไปอีกสักหน่อยซึ่งโลซกก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจนแล้วครับว่าเป็นวันไหนเวลาใดขอให้พูดออกมาให้ชัดขงเบ้งนะครับบ่ายเบี่ยงอ้างว่าจริงๆเกงจิ๋วก็ไม่ใช่ของใครแต่เป็นของหลวงเพราะสมัยก่อนทั้งแผ่นดินก็เป็นของราชวงศ์ฮั่นตอนหลังกลับมาแย่งชิงแผ่นดินกันเองแต่ไม่ว่าใครจะใช้วิธีไหนก็ตามเกงจิ๋วก็ยังเป็นของแซ่เล่าซึ่งนายท่านของข้าก็แซ่เล่าถ้าปกครองเกงจิ๋วก็คือปกครองแผ่นดินฮั่นแต่นายของท่านเป็นลูกแม่ทัพ ได้ปกครองกังตังยังโลภมากจะมายึดแผ่นดินฮั่นแบบนี้มันสมควรแล้วหรือไม่โลซกฟังข้ออ้างของขงเบ้งที่บิดไปบิดมาแต่ยังไงก็จะไม่คืนให้ได้ก็เบื่อเต็มทีแล้วครับเพราะวันที่เล่าปี่ให้สัญญาขงเบ้งเองก็อยู่ด้วยพอมาวันนี้กลับจะตระบัดสัตย์อย่างหน้าตาเฉยขงเบ้งก็อ้างว่าในท่านเล่าปี่นั้นเห็นคุณธรรมสำคัญกว่าชีวิตในสมัยก่อนเคยไม่รับเมืองก็ทำมาแล้วแต่มาอยู่เกงจิ๋วใช่ว่าจะสบายใจแต่ที่ต้องทนนั้นเพราะมีสิ่งที่สำคัญกว่าสัจจะและชีวิตก็คือการกอบกู้แผ่นดินฮั่นระยะเวลากว่า2ปีที่ผ่านมานั้นโลซกเป็นคนที่พยายามที่สุดครับที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเอาไว้แต่หากเล่าปี่ยังยืนกรานจะไม่คืนเกงจิ๋วต่อให้นายท่านซุนกวนทนได้แต่คนที่มีอำนาจทางการทหารอย่างแม่ทัพใหญ่จิวยี่อาจจะไม่ทนโลซกกล่าวว่าสายของทางเล่าปี่ก็คงจะมารายงานแล้วว่าจิวยี่ยกทัพบกและเรือมาพร้อมที่จะเปิดศึกแต่ว่าทางซุนกวนหยุดเอาไว้ซะก่อนใจคนนั้นหยามมิได้ถ้าหากจิวยี่กดดันทางทหารกังตังก็พร้อมจะแลกด้วยชีวิตเช่นกันขงเบ้งจึงเสนอทางออกให้ว่างั้นเอางี้ไหมเมืองเกงจิ๋วเราจะขอยืมปกครองไปก่อนถ้าหากว่าเราสามารถยึดเมืองอื่นขยายดินแดนออกไปได้มากพอก็จะคืนให้โดยที่จะทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้เพื่อความสบายใจโดยมีแผนจะยกไปตีเล่าเจี้ยงแห่งเสฉวนขงเบ้งบอกว่าถ้ายึดเสฉวนได้จะคืนเกงจิ๋วให้ในทันทีโลซกเห็นว่าแผนไปตีเสฉวนของขงเบ้งเนี่ยมันก็เป็นความจริงนั่นแหละและถ้าได้หนังสือสัญญามาอย่างน้อยก็จะมีหลักประกันแต่จะไม่ขอรับปากว่านายท่านซุนกวนจะเห็นด้วยหรือเปล่าจึงจะขอให้ทางเล่าปี่และขงเบ้งลงชื่อในหนังสือสัญญากันทั้งคู่แล้วขากลับนะครับขงเบ้งก็ออกมาส่งโลซกพลันกล่าวว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถกล่าวต่อหน้านายของตนได้เราทั้งคู่ต่างก็รู้กันดีอยู่แก่ใจว่าถ้าโจโฉยังอยู่พันธมิตรซุนเล่าก็ยังคงต้องอยู่ไม่งั้นถ้าเราสู้กันเองผลดีจะตกแก่โจโฉขงเบ้งอยากให้โลซกช่วยเรื่องนี้ว่าอย่าพึ่งให้ซุนกวนยกทัพมาตีเพราะเรายืนยันว่าจะขอยืมเกงจิ๋วเป็นฐานที่มั่นเท่านั้นโลซกถามกลับว่าแล้วถ้านายท่านซุนกวนไม่เห็นด้วยล่ะท่านจะว่ายังไงขงเบ้งบอกว่าทางเราก็ไม่มีทางเลือกเพราะไม่มีที่ซุกหัวนอนก็จำต้องรบกันอย่างไม่สมัครใจแบบนั้นทางกังตังเองก็คงจะอยู่ไม่เป็นสุขเช่นกันก่อนกลับนะครับโลซกมีคำพูดให้ขงเบ้งจำเอาไว้คือทันทีที่ได้เสฉวนขอให้รีบคืนเกงจิ๋วโดยเร็วไม่งั้นทางเราจำต้องใช้กำลังถึงเวลานั้นไม่ใช่แค่ไม่มีที่ซุกหัวแต่จะไม่มีที่ฝังศพด้วยเช่นกันพอกลับมารายงานต่อจิวยี่ใช่ไหมครับจิวยี่ทราบก็ได้คิดแต่ว่าเรามีหนังสือสัญญาก็จริงแหละแต่ทางนั้นก็ไม่ได้มีกำหนดการว่าจะไปตีเมื่อไหร่ถ้าอีก10ปีพวกเขายังไม่ไปตีล่ะเก้งจิ๋วก็จะโดนยึดไปนานเลยนะนั่นแต่โลซกเห็นว่าหนังสือนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้เล่าปี่ไม่ยอมรับว่าเกงจิ๋วเป็นของกังตังเอาแต่อ้างว่าเป็นของทางการ แต่ในหนังสือสัญญานี้ระบุชัดเจนว่าเขายอมรับแล้วว่าจะคืนเกงจิ๋วให้กับเรา นั่นเท่ากับว่ายอมรับแล้วว่ายืมเกงจิ๋วที่เป็นของกังตังเราอาศัยอยู่ ช่วงที่ผ่านมาจิวยี่เองนะครับก็รู้ว่าโลซกนั้นทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้ความคืบหน้าเรื่องนี้มาอยู่ในมือ ทั้งสองจึงร่ำสุราแล้วก็พักผ่อนกัน หลังจากที่ผ่านเรื่องหนักๆกันมาตลอดตั้งแต่ศึกผาแดงมาจนถึงวันนี้แหละครับจิวยี่ย้อนความให้ฟังว่าในสมัยออกรบใหม่ๆ สู้กับใครเขาก็แพ้ แถมยังถูกไล่ล่าไปจนถึงบ้านของโลซก ตอนนั้นแทบจะไม่ได้กินอะไรเลย โลซกก็มอบอาหารให้อย่างเต็มใจ คือในสมัยนั้นนะครับโลซกเขาเป็นคนที่มีฐานะดีครับ เรียกว่าเป็นผู้มีอันจะกินเลยก็ว่าได้ ก็เลยสามารถที่จะเลี้ยงปากท้องของทหารจิวยี่ได้กว่า 3,000 ชีวิต นั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้จิวยี่เลื่อมใสในตัวของโลซก โลซกบอกว่าตั้งแต่เห็นจิวยี่ครั้งแรกก็รู้ทันทีว่าคนคนนี้อนาคตไกลแน่ๆ จิวยี่บอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มั่นใจมาตลอด แต่พอคนแบบขงเบ้งโผล่มาก็ช่างเป็นอริในใจยิ่งนัก จิวยี่พูดว่าในแผ่นดินนี้คนที่เกลียดไม่ใช่โจโฉแต่เป็นขงเบ้ง และคนที่เลื่อมใสก็ไม่ใช่โจโฉแต่เป็นขงเบ้งอีกนั่นแหละจิวยี่กล่าวด้วยความรู้สึกที่อัดแน่นว่าตนกับขงเบ้งนั้นไม่อาจจะอยู่ร่วมโลกกันได้ขณะที่วันหนึ่งนะครับเล่าปี่กำลังซ้อมกระบี่อยู่นั้นกำฮูหยินภรรยาของตนก็ได้ตายจากไป สายของจิวยี่รีบมารายงานทันทีครับว่าเล่าปี่ได้จัดพิธีไว้ทุกข์ให้กับกำฮูหยินภรรยาที่เพิ่งเสียชีวิตไปจิวยี่มีแผนในใจครับที่จะทำให้เล่าปี่ยอมคืนเกงจิ๋วให้ คือตั้งใจจะใช้แผนสาวงาม โดยนายท่านซุนกวนมีน้องสาวก็จะเชิญเล่าปี่นี่แหละมาเป็นเขย พอเล่าปี่มาเราก็จะจัดการจับตัวไว้เพื่อบีบให้ขงเบ้งนำเกงจิ๋วมาแลกโลซกเห็นว่าจะเหมาะสมไหมเพราะคุณหนูของเรากับเล่าปี่เนี่ยอายุห่างกัน30 ปีเลยนะแต่จิวยี่บอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะไม่ได้จะให้แต่งกันจริงๆเพียงแค่หลอกเล่าปี่มาก็เท่านั้นแล้วหลังจากนั้นนะครับจิวยี่ก็ส่งหนังสือไปให้กับทางซุนกวน โลซกเองก็คิดว่าน่าลองเหมือนกันครับสำหรับแผนนี้ซุนกวนก็เลยตัดสินใจว่าเอาไงเอากัน ตอนนี้ทางเล่าปี่ประเมินเอาไว้ว่าฝ่ายซุนกวนน่าจะมีกำลังทหารประมาณ 120,000 ซึ่งทั้งเล่าปี่กับขงเบ้งนะครับกำลังคิดหนักกับเรื่องนี้ แล้วทูตของกังตังก็มาถึงครับทูตที่มานามลิฮอม ทางเล่าปี่ขงเบ้งตอนแรกคาดว่าจะมาคุยเรื่องเกงจิ๋วเล่าปี่ก็เลยถามว่าซุนกวนคิดเช่นไรลิฮอมบอกว่าทางซุนกวนเองก็เห็นด้วยเรื่องไปตีเสฉวน ถ้าได้แล้วก็จงคืนให้กับเราอย่างที่ทำสัญญากันเอาไว้นั่นแหละ และย้ำว่าจงอย่าได้ผิดคำพูดอีก เล่าปี่ก็เลยสบายใจครับ แต่เรื่องที่มาในวันนี้คือเรื่องแต่งงานใหม่กับน้องสาวของนายท่านซุนกวน เล่าปี่กำลังดื่มชาถึงกับสะอึกฮะแต่งกับใครนะ คือลิฮอมบอกว่าถ้าทั้งสองฝ่ายเกี่ยวดองกัน โจโฉก็จะไม่กล้ามารุกรานเราอีกเล่าปี่บอกว่าตนนั้นอายุก็ปูนนี้แล้ว ส่วนทางด้านน้องสาวของซุนกวนเนี่ยก็เพิ่งจะเป็นสาว แบบนี้เห็นทีว่าน่าจะไม่เหมาะคือขงเบ้งแอบฟังอยู่ด้านนอกครับเล่าปี่ก็เชิญลี้ห้อมเนี่ยให้ไปพักก่อนส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทางขงเบ้งก็ขอให้เล่าปี่รับเรื่องการแต่งงานซะแต่ทางเล่าปี่เห็นว่าเรื่องนี้มันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ก็นั่นเลยครับขงเบ้งบอกว่าเพื่อส่วนรวมเรื่องนี้เนี่ยเหมาะมากๆนายท่านไม่ต้องกังวลจากนั้นนะครับก็ส่งซุนเขียนไปขอบคุณทางซุนกวนทางซุนกวนบอกว่าเล่าปี่จะต้องไปแต่งที่กังตังเพราะงั้นเล่าปี่ถึงกังตังเมื่อไหร่งานแต่งก็จะเริ่มทันทีโดยข้ออ้างที่ว่าน้องสาวยังเด็กนักท่านแม่เป็นห่วงก็เลยอยากให้เล่าปี่แต่งเข้ามากกว่าส่วนแต่งแล้วจะอยู่หรือจะกลับก็สุดแล้วแต่ทางเล่าปี่ก็พิจารณาเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนครับจนได้ความว่าตกลงที่จะแต่งงานกับซุนเสี่ยวเม่ยน้องสาวของซุนกวนแต่เตียวหุยคัดค้านครับเพราะสมัยที่ปราบตั๋งโต๊ะเคยสาบานร่วมรบกับซุนเกียนผู้เป็นบิดาถ้ากับตอนนี้ซุนกวนก็เปรียบเสมือนหลานของเล่าปี่แล้วตอนนี้จะไปแต่งกับน้องสาวของเด็กรุ่นหลานแล้วต้องมานับถือเป็นพี่เมียแบบนี้มันเหมาะสมกันหรือแม้แต่กวนอูเองนะครับยังรู้สึกว่าเรื่องนี้มันช่างน่าละอายยิ่งนักเล่าปี่บอกว่าหลายปีมานี้เราถูกสาปแช่งลบหลู่มาตั้งกี่ครั้งเพื่อที่จะให้ได้ดินแดนข้ายอมเรียกซุนกวนว่าพี่เมียจะเป็นอะไรนักหนายังไงก็ไม่ถึงกับตายหรอกมั้งขงเบ้งเองนะครับก็มองว่าเรื่องนี้ดูมีอะไรไม่ชอบมาพากลเพราะซุนกวนเนี่ยอยากให้เราไปแต่งถึงกังตังซึ่งผิดคาดเพราะตอนแรกคิดว่าจะส่งน้องสาวให้มาแต่งที่นี่คงไม่คิดว่าถ้าไปจริงแล้วเกิดอันตรายขึ้นเนี่ยจะป้องกันไม่ไหวเอาเมื่อทุกคนเห็นตรงกันว่าเป็นกับดักหมดเนี่ยก็ช่วยกันห้ามครับแต่เล่าปี่มองว่าคิดมากไปแล้วทางซุนกวนเองก็คงอยากที่จะผูกมิตรกับเราเพราะเกรงว่าโจโฉจะยกทัพมาอีกอย่างซุนกวนเพิ่งจะรับปากให้เราอยู่เกงจิ๋วถ้าเราปฏิเสธงานแต่งเท่ากับหักหน้าซุนกวนเล่าปี่มองว่ายังไงก็ต้องรับปากเรื่องแต่งงานขงเบ้งถอนหายใจพลันกล่าวว่ามันก็แย่ทั้งสองทางไปก็แย่ไม่ไปก็แย่ถ้าปฏิเสธเท่ากับลบหลู่ทางกังตังถึงเวลาที่จิวยี่ยกทัพมาตีฝ่ายกังตังทั้งหมดที่ไม่พอใจก็จะช่วยกันสนับสนุนอย่างเต็มที่สองฝ่ายรบแตกหักกันเมื่อไหร่คนที่ได้ประโยชน์ก็คือโจโฉแต่ถ้าไปก็สมใจจิวยี่ที่วางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีอีกแน่นอนว่าต้องใช้นายท่านเล่าปี่มาบีบให้เราต้องยอมคืนเกงจิ๋วคือแผนนี้ต้องบอกว่าจิวยี่คิดมาดีมากเพราะงั้นฝ่ายเรายากมากที่จะรับมือเพราะไม่ว่าทางไหนก็ไม่ดีทั้งสิ้นกวนอูเตียวหุยพยายามห้ามครับแต่เล่าปี่ยืนยันว่ายังไงก็จะไปโดยเหตุผลที่ว่ามองออกชัดเจนเลยว่าแบบนี้ไปก็คือญาติไม่ไปก็คือศัตรูเพราะฉะนั้นจะผิดใจกับฝ่ายซุนกวนไม่ได้เด็ดขาดเพราะเล่าปี่มองว่าอย่างน้อยถ้ายอมไปจิวยี่ก็จะได้ไม่มีเหตุผลให้ต้องยกทัพมาเล่าปี่มองว่าถูกจิวยี่กักตัวไว้คนเดียวก็ยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักเพราะยังไงขงเบ้งกับพวกน้องๆเนี่ยก็ยังอยู่ที่นี่ยังไงเกงจิ๋วก็จะปลอดภัยก่อนไปเล่าปี่ออกคำสั่งเด็ดขาดว่าต่อไปให้รับคำสั่งจากขงเบ้งแต่เพียงผู้เดียวถ้าฝ่ายนั้นใช้ชื่อตนมาอ้างอะไรก็ตามไม่ต้องฟังให้ฟังขงเบ้งก็พอ กวนอูกังวลว่าเล่าปี่อาจจะถูกกักตัวไปตลอดชีวิตแต่เล่าปี่มองว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลให้ฝึกทหารให้เข้มแข็งสร้างรากฐานของเราให้แข็งแกร่งพวกเขาก็จะไม่กล้าทำอะไรหลังจากที่ออกคำสั่งเสร็จนะครับเล่าปี่ก็ไม่เปิดโอกาสให้ใครคนใดก็ตามต่อรองอีกก่อนเล่าปี่ไปนะครับกวนอูกังวลเรื่องของขงเบ้งเพราะว่าเรื่องความเฉียบแหลมยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้ถ้าท่านพี่มอบกำลังทหารทั้งหมดของเก้งจิ๋วให้กับขงเบ้งเท่ากับว่าเราทุกคนต้องฟังคำสั่งเขาด้วยแล้วท่านไม่กลัวว่าเขาจะฉวยโอกาสนี้ก้าวขึ้นเป็นใหญ่แทนท่านหรือยังไงเตียวหุยเองก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับเพราะขงเบ้งนั้นเป็นคนที่ซับซ้อนแม้กระทั่งจูล่งฮองตงอุยเอียนและแม่ทัพรวมถึงขุนนางคนอื่นๆก็เลื่อมใสขงเบ้งกันทั้งนั้นล่าสุดจูล่งแต่งงานก็ได้ขงเบ้งนี่แหละเป็นพ่อสื่อเพราะงั้นขงเบ้งว่ายังไงจูล่งก็ว่าอย่างนั้นเชื่อฟังกันกว่าพี่ใหญ่เสียอีกกวนอูทิ้งท้ายว่าพี่ใหญ่ไปไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับไม่นานผู้ครองเกงจิ๋วอาจจะไม่ใช่แซ่เล่าก็เป็นได้เล่าปี่นิ่งไปครู่นึงครับเมื่อได้ฟังความเห็นในใจของน้องๆทั้งสองก็เห็นว่าปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันจะส่งผลต่ออนาคตของเกงจิ๋วแน่ๆครับในวันที่ตนไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจึงทำการชักมีดสั้นออกมาขู่กวนอูเตียวหุยว่าถ้ายังได้ยินเรื่องแบบนี้อีกจะใช้มีดแทงหูตัวเองซะเล่าปี่บอกว่าไม่เคยคิดว่าทั้งสองคนจะมองขงเบ้งแบบนี้มาโดยตลอดให้ลองนึกย้อนดูว่าก่อนหน้าที่จะได้ขงเบ้งมาช่วยเราเคยอยู่ในสภาพไหนเมืองก็เล็กทหารไม่ถึง 2,000 เสบียงก็ไม่ถึงพันหาบในขณะที่ตอนนี้พวกเจ้ามีคนเป็นพันเป็นหมื่นถ้าไม่ใช่เพราะความรู้ของขงเบ้งจะมีอย่างทุกวันนี้ไหมสิ่งที่จะพูดก็คือส่วนตัวเราเป็นพี่น้องแต่เรื่องงานเราเป็นนายกับบ่าวเมื่อข้ามอบหมายหน้าที่ให้กับขงเบ้งพวกเจ้าก็มีหน้าที่ต้องทำตามหากใครฝ่าฝืนอีกไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าข้ารู้เข้าจะใช้มีดปลิดชีพของตนซะเมื่อจัดการกับเรื่องของกวนอูเตียวหุยแล้วนะครับเล่าปี่ก็เรียกขงเบ้งเข้าพบซึ่งขงเบ้งนะครับก็มีสีหน้าที่กังวลเป็นอย่างมากเพราะทำการเสี่ยงทายไปถึง3ครั้งผลเนี่ยก็ไม่ดีทั้ง3ครั้งเลยเล่าปี่เองก็ทราบเรื่องนี้ดีครับแต่ก็ยืนยันว่าที่ทำไปเพราะความจำเป็นตั้งแต่ชูธงรบมา 20 กว่าปียังไม่เคยมีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งกับคนที่อายุจวนจะ 50 นั้นถ้าไม่ยอมเสี่ยงเพื่อรักษาดินแดนที่ได้มาอย่างยากเย็นงั้นเป้าหมายที่จะกอบกู้บ้านเมืองก็เป็นแค่ฝันที่เลื่อนลอยเท่านั้นเล่าปี่ชูจุดยืนเรื่องคุณธรรมและการกอบกู้บ้านเมืองแล้วก็สังเกตการตอบสนองของขงเบ้งครับพอทางขงเบ้งยอมเปิดอกพูดความกังวลในใจที่มีอยู่อย่างสถานการณ์ปัจจุบันถึงจะบอกว่าไม่อยากให้เล่าปี่ไปแต่ในใจจริงๆแล้วขงเบ้งกลับอยากให้ไปแต่ในอีกใจที่ไม่อยากให้ไปนั้นก็เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนี่แหละส่วนอีกใจหนึ่งที่อยากให้ไปก็เพราะว่ามันเป็นการที่จะทำเพื่อส่วนรวมของฝ่ายเราขงเบ้งกังวลเรื่องที่เล่าปี่มอบหมายให้ปกครองเมืองเกงจิ๋วแทนเพราะเกรงว่าจะทำให้เล่าปี่ผิดหวัง ซึ่งพอขงเบ้งเปิดอกมาแบบนี้นะครับเล่าปี่ก็ยิ่งสบายใจเพราะรู้แล้วว่าขงเบ้งไม่มีใจคิดเป็นอื่นแน่ๆและเรื่องที่ขงเบ้งกังวลก็คือเรื่องของกวนอูเตียวหุยซึ่งเล่าปี่ก็ทราบดีแล้วก็จัดการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปแล้วซึ่งกับขงเบ้งเล่าปี่ก็มีวิธีในการจัดการครับโดยวิธีการของเล่าปี่คือการเขียนหนังสือคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ให้กับขงเบ้งโดยที่ถ้ากวนอูเตียวหุยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็ให้นำหนังสือนี้ไปมอบแก่จูล่งขงเบ้งอ่านก็ตกใจครับเพราะว่าเล่าปี่จะให้จูล่งเป็นคนจัดการกับกวนอูเตียวหุยถ้าหากว่าสองคนนั้นขัดคำสั่งของขงเบ้งขึ้นมาจริงๆคือมันทำให้ขงเบ้งต้องรีบห้ามเอาไว้เลยครับเพราะว่ากวนอูเตียวหุยติดตามเล่าปี่มานานเป็น10 ปีทำแบบนี้ก็ออกจะเกินไปหน่อยนะแต่ว่าจดหมายนี้นะครับแท้จริงแล้วเล่าปี่ไม่ได้จะใช้จัดการกับกวนอูเตียวหุยแล้วครับแต่เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการกับขงเบ้งมากกว่าเพราะว่ามันจะทำให้ขงเบ้งเห็นว่าเล่าปี่นั้นให้ความสำคัญกับขงเบ้งมากขนาดไหนถึงขนาดยอมให้จัดการน้องร่วมสาบานของตนเพื่อให้ก๊กของเรายังสามารถอยู่ต่อไปได้เพื่อความหวังที่จะกอบกู้แผ่นดินเพราะงั้นแล้วนะครับการที่เล่าปี่จะไปกังตังรอบนี้จึงจำเป็นมากๆครับที่จะต้องมีขงเบ้งคอยสร้างรากฐานอยู่ฝั่งนี้อย่างมั่นคงแข็งแรงต่อไปซึ่งเล่าปี่ก็ยังย้ำกับขงเบ้งอีกว่าชีวิตข้าไม่เป็นหลักแหล่งจนได้มาพบกับท่านถึงมีผลงานอย่างทุกวันนี้ข้ารู้ดีแก่ใจว่ามีเพียงท่านเท่านั้นที่จะช่วยให้ข้ากอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จถ้าข้าไปคราวนี้แล้วไม่ได้กลับมาเก้งจิ๋วก็คงต้องยกให้ท่านส่วนน้องชายทั้งสองของข้าถ้าจะใช้ต่อก็ใช้ไปถ้าไม่ใช้ก็ตัดซะไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าเทียบกับเรื่องกอบกู้บ้านเมืองแล้วความเป็นพี่น้องของเราทั้ง3คนแทบไม่มีความหมายขงเบ้งฟังแบบนี้ก็ร่ำไห้คุกเข่ากับเล่าปี่ขอให้ไปครั้งนี้เป็นการไปอย่างปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นจริงๆตนพร้อมทั้งกวนอูและเตียวหุยจะร่วมกันสนับสนุนนายน้อยให้สานต่ออุดมการณ์ของท่านนายน้อยที่ว่านะครับก็คือบุตรชายของเล่าปี่นะครับพอเล่าปี่ฟังแบบนี้นะครับก็เป็นไปตามที่ตั้งใจเอาไว้เพราะตอนนี้ขงเบ้งยังไงก็ถวายชีวิตให้กับฝ่ายตนแบบไม่คิดที่จะแย่งชิงอำนาจไปแน่ๆแล้วสามารถทำให้ขงเบ้งนั้นเก็บทั้งกวนอูและเตียวหุยเอาไว้อีกคือต้องบอกว่าขงเบ้งนั้นเจ้าเล่ห์หลักแหลมแล้วก็รู้ทันคนอื่นเขาซะหมดเลยครับแต่เล่าปี่นั้นก็สามารถพิชิตขงเบ้งได้อย่างหมดจดเล่าปี่ทิ้งท้ายไว้ว่าเมื่อก่อนข้ารู้ว่าท่านเป็นคนปราดเปรื่องนักแต่มาวันนี้ข้ารู้แล้วว่าท่านมีความภักดีด้วยทีนี้ข้าก็จะได้หมดห่วงแล้วไปอย่างวางใจขงเบ้งเห็นว่าการไปครั้งนี้มันอันตรายมากครับจึงให้จูล่งติดตามไปคุ้มกันส่วนคำสั่งฉบับนี้ขงเบ้งคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ทำการเผาทิ้งทันทีเลยครับเล่าปี่พอได้เห็นขงเบ้งเผาหนังสือเนี่ยก็ยิ้มเล็กๆก่อนจะขอให้ขงเบ้งดีดพิณให้ฟังขณะที่ทางจิวยี่นะครับทราบข่าวเรียกรวมพลที่เกงจิ๋วโดยที่มีจำนวนทหารป้องกันเมืองราวๆ 20,000 ประกอบไปด้วยแม่ทัพกวนอูเตียวหุยจูล่งและฮองตง ทำให้จิวยี่รู้ว่าตอนนี้ขงเบ้งมองแผนหลอกมาแต่งงานออกแล้วก็เลยเรียกระดมพลมาป้องกันเกงจิ๋วจิวยี่เองนะครับก็วางแผนต่อไปในทันทีเพราะถ้าเล่าปี่ไม่กล้าเข้าเมืองก็จะทำให้ฝ่ายกังตังมีข้ออ้างที่ชอบธรรมในการยกไปตีโดยออกคำสั่งว่าถ้าเล่าปี่ปฏิเสธการแต่งงานเมื่อไหร่จะยกทัพไปตีเกงจิ๋วในทันทีโดยมีเป้าหมายอย่างเดียวคือการยึดเมืองคืนมาให้จงได้ก่อนออกเดินทางนะครับขงเบ้งมอบถุงผ้าให้กับจูล่ง3ใบโดยให้จูล่งเก็บเอาไว้แล้วเปิดตามลำดับแดงเหลืองและขาวเมื่อเรือเดินทางไปถึงให้เปิดถุงใบแรกก่อนแล้วก็ทำตามแผนแล้วถ้าสามารถอยู่ได้ถึงปลายปีแล้วก็ให้เปิดถุงที่2แล้วก็ทำตามแผนเหมือนเดิมส่วนใบที่3ใบสุดท้ายให้เปิดตอนที่มีภัยมาเยือนเท่านั้นขณะที่เล่าปี่ลงเรือมุ่งหน้าไปยังเมืองเจี้ยนคังที่เป็นสถานที่จัดงานแต่งฝ่ายจิวยี่ก็ปวดหัวอีกรอบนึงครับเพราะตอนแรกคาดว่าเล่าปี่จะไม่ไปไงทางลิบองอาสาจะนำทหารไปสกัดทางเล่าปี่แต่จิวยี่คิดว่ายังไงก็คงไม่ทันก็เลยไหนๆเล่าปี่ก็มาแล้วงั้นเราก็ส่งกองทัพ 60,000 ไปบุกตีเกงจิ๋วแทนเพราะยังไงผู้นำอย่างเล่าปี่ไม่อยู่นี่เป็นโอกาสเหมาะสมที่สุดที่จะโจมตีแล้วก็ส่งแม่ทัพลิบองให้นำทหารไปโจมตีเล่าปี่ครับระหว่างที่เทียบท่าขณะที่ทางเล่าปี่เดินทางมาถึงอำเภอหลูเจียงซึ่งเป็นเขตของกังตังแล้วนะครับจูล่งก็ทำการเปิดถุงสีแดงจากนั้นก็ทำตามแผนของหงเบ้งคือยังไม่ต้องไปที่เมืองเจี้ยนคังแต่ให้แวะอำเภอหลูเจียงซึ่งเป็นแหล่งการค้าสำคัญของกังตังเพื่อที่จะหาซื้อสินสอดมาถึงจูล่งก็ส่งทหาร500นายแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ10คนเพื่อให้นำเงินออกไปจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่เพื่อให้ชาวบ้านรู้ว่าเล่าปี่เดินทางมาสู่ขอคุณหนูสกุลซุนแผนแรกของหงเบ้งนะครับคือการทำลายความลับของแผนจิวยี่คือแผนนี้แค่จะหลอกเล่าปี่มาแต่งงานก็เลยค่อนข้างเป็นความลับครับคนที่รู้มีอยู่แค่ไม่กี่คนหงเบ้งก็เลยทำการประกาศให้ทุกคนรู้กันไปเลยครับว่าตอนนี้เล่าปี่กำลังเดินทางมาแต่งกับคุณหนูสกุลซุนเพื่อว่าฝ่ายจิวยี่จะได้ลงมือยากมากยิ่งขึ้นทีนี้นะครับข่าวการแต่งงานของเล่าปี่กับคุณหนูสกุลซุนก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วข่าวถึงซุนกวนเลยครับก็กังวลใจว่าท่านแม่ก็จะรู้ด้วยเช่นกันเพราะตามแผนคือจงใจปิดบังแต่ก็นั่นเลยครับสุดท้ายท่านแม่ของซุนกวนก็ทราบและก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับซึ่งซุนกวนนะครับก็ถูกตำหนิทันทีทางโลซกเองก็ถูกตำหนิด้วยส่วนจิวยี่ถูกเรียกตัวเข้าพบทันทีพอมีคำสั่งเรียกตัวจิวยี่นะครับซุนกวนก็รีบส่งโลซกให้ไปต้อนรับเล่าปี่คือตอนโลซกมาถึงนะครับก็เป็นตอนที่ลีบองเนี่ยกำลังจะนำทหารมาจัดการกับเล่าปี่ตามคำสั่งของจิวยี่พอดีแต่ก็ไม่ทันการครับเพราะโลซกมาถึงก่อนลีบองจึงจำเป็นจะต้องหยุดทหารไม่ให้ลงมือซึ่งทางโลซกเขาก็อ้างว่าทหารที่มาคือคนของซุนกวนส่งมารักษาความปลอดภัยจิวยี่พอทราบว่าถูกโลซกตัดหน้าก็แทบจะกระอักเลยครับเมื่อเข้าพบซุนกวนนะครับจิวยี่ก็รายงานว่าได้ลอบส่งกำลังทหาร 60,000 ไปตีเกงจิ๋วแล้วซึ่งตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะโจมตีส่วนความผิดก็ให้โยนมาที่ตน ซึ่งจะรับไว้แต่เพียงผู้เดียวจิวยี่กล่าวว่าถ้าได้เกงจิ๋วคืนมาแล้วตอนนั้นค่อยใช้ศีรษะของตนปิดปากคำครหาทั้งหมดซะทีนี้ซุนกวนชี้หน้าตวาดจิวยี่ครับจิวยี่ถอนหายใจแล้วถามกลับถึงเหตุผลที่ไม่ควรทำตามแผนนี้อย่างเสียงแข็งพอจิวยี่มีท่าทีที่แข็งกร้าวนะครับซุนกวนก็ให้เหตุผลด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงว่าถ้าท่านแม่ยังไม่ทราบก็พอจะทำตามแผนนี้ได้แต่ตอนนี้ท่านทราบแล้วแล้วท่านไม่มีวันให้อภัยแน่ๆ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับจิวยี่มุ่งมั่นจะตีเกงจิ๋วให้ได้โดยขัดแย้งกับซุนกวนที่ไม่ต้องการจะเปิดศึกมาหลายต่อหลายครั้งละจนมาถึงตอนนี้เนี่ยที่ได้ออกคำสั่งโยกย้ายกำลังพลไปทั้งที่ซุนกวนไม่เห็นด้วยแล้วยังมีท่าทีที่แข็งกร้าววันนี้ซุนกวนถามจิวยี่ว่าข้าเป็นผู้ครองแคว้นหากให้ท่านโยกย้ายทหารตามอำเภอใจได้แล้วตกลงกังตังเป็นแผ่นดินของท่านหรือของข้าจิวยี่แทบทรุดเหมือนกันครับเมื่อเจอคำถามนี้เข้าไปเพราะต้องบอกว่าจิวยี่ถึงแม้ว่าจะเผด็จการแต่ตัวเขาเองไม่ได้มีใจเป็นอื่นครับเพราะงั้นถึงจะใช้อำนาจทางการทหารแบบผิดใจกับซุนกวนหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของกังตังในมุมมองของตนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใจคิดจะแย่งชิงตำแหน่งจากซุนกวนไปเลยแม้แต่น้อยจิวยี่หัวเราะออกมาอย่างเข้าใจครับก่อนจะมอบตราคำสั่งของแม่ทัพใหญ่คืนให้กับซุนกวนแล้วก็บอกว่าจะกลับไปรอรับโทษที่บ้านและตอนที่โลซกสวนทางเข้ามานะครับจิวยี่เองก็เข่าแทบทรุดเลยครับคือยืนแทบจะไม่ไหวแล้วเอาจริงๆคือทางซุนกวนเองนะครับก็ไม่มีทางเลือกนอกจากสั่งปลดจิวยี่ซึ่งโลซกเองก็เห็นด้วยครับกับซุนกวนที่ปลดจิวยี่ไปเพราะว่าจะผิดใจกับทางเล่าปี่ไม่ได้ซุนกวนมอบหมายให้โลซกนำคำสั่งไปเรียกทหารที่ปาหลิงกลับซึ่งโลซกเห็นว่าคำสั่งเนี่ยนำไปได้ก็จริงแต่ทหารไม่น่าจะยอมกลับโดยเหตุผลที่ว่าทหารที่ปาหลิงนั้นเชื่อฟังคำสั่งของจิวยี่เพราะงั้นถึงมีคำสั่งจากทางการแต่ก็คิดว่าอาจจะไม่ยอมกลับก็เป็นได้คืออย่างที่เราได้คุยกันไปในช่วง EP ก่อนๆเลยครับว่าทหารในกองทัพนั้นมีความเคารพต่อตัวบุคคลอย่างจิวยี่สูงกว่าทางด้านซุนกวนซึ่งพอซุนกวนได้ฟังเช่นนั้นนะครับก็โมโหสิครับแล้วก็ออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดว่าให้ทุกคนกลับเข้าค่ายซะใครหน้าไหนขัดคำสั่งก็จะมีโทษประหารในทันทีส่วนทางจิวยี่เองนะครับก็เสียความรู้สึกกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าตนนั้นก็บุกน้ำลุยไฟเพื่อสกุลซุนมา10 กว่าปีสุดท้ายมาถูกปลดเช่นนี้มันก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ที่โกรธไม่ใช่ซุนกวนนะครับแต่เป็นขงเบ้งเพราะว่าแผนการของขงเบ้งนั้นบีบให้ซุนกวนจำต้องยกน้องสาวให้เล่าปี่จริงขณะที่เรื่องยกทัพกลับเป็นปัญหาอย่างที่โลซกบอกครับเพราะแม่ทัพกำเหลงกับเจียวขิมต่างไม่ยอมถอนทัพด้วยเหตุผลเดียวกันคือถ้าถอยตอนนี้ฝ่ายขงเบ้งจะส่งทัพมาตีปาหลิงในทันทีจึงขอให้ทางซุนกวนทบทวนคำสั่งนี้อีกครั้งซุนกวนฟังแบบนี้ก็ซ้ำเข้าไปที่แผลเดิมมันเลยครับจึงโมโหหนักเลยครับทีนี้ใครขัดคำสั่งอีกจะสั่งปลดให้หมดซึ่งปัญหาภายนอกภายในรุมเร้าซุนกวนอย่างหนักหน่วงเลยครับช่วงนี้ส่งผลให้ซุนกวนเกิดความเครียดสะสมเมื่อนู่นนี่นั่นมันยากไปหมดแล้วก็ไม่เป็นอย่างใจสักทีนะครับจึงเริ่มมีการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ซึ่งท่านแม่เห็นว่าน่าเป็นห่วงครับจึงได้เข้ามาเตือนว่าเราไม่ได้มีคนมากมายให้สั่งปลดเรื่อยๆท่านเตือนสติว่าการเป็นผู้นำนั้นต้องทนในสิ่งที่ผู้อื่นนั้นทนไม่ได้เปิดใจให้กว้างการสั่งปลดจิวยี่ที่มีบารมีที่สุดในกองทัพนั้นอาจส่งผลให้แม่ทัพนายกองรุ่นใหม่หมดความเลื่อมใสในตัวของซุนกวนและหากว่าไม่มีพวกเขาตำแหน่งผู้นำของเจ้านั้นจะรักษาเอาไว้ได้นานสักแค่ไหนกันและแน่นอนว่าเรื่องมันบานปลายมาถึงขั้นนี้แม้แต่ซุนกวนเองนะครับก็ไม่รู้จะเริ่มแก้ปัญหานี้จากจุดไหนก่อนแล้วท่านแม่แนะนำว่าให้ส่งตราแม่ทัพใหญ่คืนให้กับจิวยี่ซึ่งซุนกวนไม่ได้ติดเรื่องคืนตำแหน่งให้แต่ปัญหาหลักๆเลยคือจิวยี่เนี่ยหมายมั่นที่จะตีเกงจิ๋วให้ได้ซึ่งซุนกวนเกรงว่าจะทำให้เกิดความเสียหายหนักในภายหลังแต่ท่านแม่คิดว่าวิธีที่จะไม่ทำให้เกิดความเสียหายก็คือคืนตำแหน่งให้จิวยี่เพราะว่าเราจะผิดใจกับจิวยี่ไม่ได้เด็ดขาดส่วนทางเล่าปี่เราก็จะต้องยกเสี่ยวเมยให้แต่งงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านี้ก็จะไม่เกิดสงครามขึ้นคือเอาจริงท่านแม่ก็ไม่ได้เต็มใจนะครับที่จะยกลูกสาววัย18ให้ไปแต่งกับตาเฒ่าวัย48แต่ว่าเพื่อที่จะรักษาดินแดนเอาไว้ท่านแม่เองก็ไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกันครับซุนกวนได้แต่คุกเข่าลงต่อหน้าท่านแม่ก็เท่านั้นหลังจากนั้นนะครับก็เดินทางมาพบกับจิวยี่เพื่อส่งมอบตราคำสั่งให้กับมือต้องบอกว่าถึงฐานะทั้งสองจะเป็นนายกับบ่าวนะครับแต่ซุนกวนเองก็เปรียบเสมือนน้องชายของจิวยี่นั่นแหละวันนี้น้องชายจึงมาขออภัยต่อท่านพี่ซึ่งพอซุนกวนขอโทษนะครับจิวยี่ก็รีบขอขมาต่อซุนกวนเช่นกันซึ่งจิวยี่นั้นยอมรับตราประจำตำแหน่งคืนครับส่วนเรื่องของเกงจิ๋วจิวยี่ว่าไงซุนกวนก็จะเอาตามนั้นจิวยี่จึงขอให้มีคำสั่งคุมตัวเล่าปี่และยกทัพบุกเกงจิ๋วโลซกรีบเข้ามาห้ามครับซึ่งความเห็นของทั้งสองคนเนี่ยชัดเจนมาตลอดครับว่าขัดแย้งกันความเกรี้ยวกราดของจิวยี่ที่มีต่อขงเบ้งนั้นซุนกวนทราบดีที่สุดครับซึ่งวิธีการที่ซุนกวนจะลดมันลงนะครับคือใช้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างจิวยี่กับโลซกมาบรรเทาให้อ่อนลงบ้างโดยวิธีการคือเอาตัวเองไปอยู่ข้างความเห็นของจิวยี่ซะเพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้นความสัมพันธ์กับจิวยี่ก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่คัดค้านการทำศึกกับฝ่ายเล่าปี่ก็จะเหลือแค่โลซกเท่านั้นซึ่งจุดนี้ซุนกวนเองก็ทราบดีครับว่าโลซกเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แน่ๆและเมื่อมั่นใจเช่นนี้แล้วนะครับจึงจงใจสั่งปลดโลซกที่คัดค้านและกล่าวโทษว่าการที่เสียเกงจิ๋วไปเป็นเพราะเชื่อคำแนะนำของโลซกซึ่งทางโลซกเองก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าทำตามความเห็นของจิวยี่จะต้องส่งผลเสียใหญ่แก่กังตังเมื่อคัดค้านกันอย่างสุดความสามารถนะครับสุดท้ายซุนกวนก็เลยสั่งปลดโลซกจากตำแหน่งที่ปรึกษาต่อหน้าจิวยี่นะครับซึ่งนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ซุนกวนต้องการเพราะจิวยี่ถึงแม้จะเห็นต่างกับโลซกนะครับแต่เมื่อโลซกถูกปลดจิวยี่ก็จะเกิดความเห็นใจครับสุดท้ายก็คุกเข่าลงขอร้องให้ซุนกวนเนี่ยยกเลิกคำสั่งปลดโลซกแต่ซุนกวนเองก็จำต้องไปให้สุดครับโลซกได้แต่ก้มหน้ายอมรับแล้วก็กล่าวขอบคุณซุนกวนแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปซึ่งนี่เป็นวิธีการที่จะใช้ความสัมพันธ์อันดีของจิวยี่กับโลซกมาทำให้จิวยี่อ่อนลงบ้างแต่ทว่าจิวยี่นั้นจะยอมอ่อนให้มากน้อยเพียงใด หรือเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับเราจะมาดูกันในคลิปหน้าซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจากกันเพียงเท่านี้แล้วก็ต้องกล่าวขออภัยเพื่อนๆที่คลิปนี้มาช้าจริงๆครับเจอกันคลิปหน้า See you นะครับ